ไอ้เบนแน่เลย
วีรพลวรวัฒน์
กูว่าแล้วมันแปลกๆไอ้แม็กกากกว่า
ไอ้แม็กกาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยว
เดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวโดนโค้ชด่าแน่
เดี๋ยวโดนเขาด่าแน่ไอ้แม็ก
โดนโค้ชด่าแน่
ผมกิน มองหาเพื่อน ผมกินงัดเข้ามา
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องตามขนาดนั้น
โอ้ยกูโดนตบกี่รอบแล้วเนี่ย
กูบอกไม่ต้องตามกูบอกไม่ต้องตามบอล
ไอ้เหี้ยบอลตามบอลแล้วบอลแล้วบอลไปนู่นนะ
ไม่ไม่ตามจริง
กูไม่ต้องตาม
แล้วบอลมันไปนู่นเลย
ถ้าเขาวิ่งตามไปดู
วิ่งไปถ่ายนู่นเลยอะ
อันนั้น
เฮ้ยมึงฟังกรรมการมาดีสัตว์มึงรู้เรื่องแล้ว
ตรงนี้ เป็นลูกออกข้างนะครับ
โอ้ยใช่เดี๋ยวกูโบกมากเลย
ไอ้รองเท้าชมพูเนี่ยมันไส้มานานแล้ว
เราชมพู
ตีสั้นมาให้กับวีรวัฒน์
ไอ้เหี้ยแม็กนี่เหี้ย
คู่นี้
มองประเทศ
จริงๆเลย
คู่นี้คู่นี้เมียซื้อให้ไหมเนี่ยสีชมพูเลยสัส
คืนมานะกิจออกยาว วีรวัฒน์
มีซื้อให้ไหมเนี่ยคู่สีชมพูอ่ะ
เอ้ยเล่นดิ
พิชยะวีรวัฒน์เป็นถ่วงเวลาครับตอนนี้ดึงเวลาไปเรื่อย
ถึงเวลา
ธนกิจธนกิจเลี้ยงไป
วิว
ยิงลูกนี้ โอ้โห
แตะออกไม่ตกไว้น้ำ
ผม มากัน กิจให้วรวัฒน์วรวัฒน์เลี้ยงลงยิงลูกนี้ติด วรวัฒน์ยังสกัดไว้ได้ มาครับกับพี่เอก ถึงติดวีรวัฒน์ วีรวัฒน์หลบ
เอามันเลี้ยงขึ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสียบอล
วีรวัฒน์หลบอีกครั้งเรียบร้อยครับธนกิจ
ปุ้ม
วรวัฒน์
วิวโอ้ยโอ้โห โอ้โห
ทำดี
ไอ้มีพื้น
อะไรครับ
ไอ้มีพื้น
โอ้โหนะครับ
ไอ้
ถ้า
ไป
ไงครับลูกนี้
ไอ้มึงวิ่งทำไมไม่ต้องเข้า
แม่ทำดีทุกอย่าง ยกเว้นยิงพันยาง
ไอ้ที่อะไรมีพื้นแล้ว
เหี้ย
ปฏิพัฒน์
ไอ้เอาสวยเลย
สันติพัฒน์ สันติพัฒน์มาให้กับสมพงษ์กิจวรวัฒน์ไปที่
ไอ้เหี้ยไอ้แม็กจะเป็นล็อกเป็นไอ้สัตว์จะจะล็อกหลบคาสุยะ
ล็อก
ธนกิจหลบวีรพลติดคมกิจ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ดีนะไอ้เหี้ย
อย่าอย่าพัน
ในตาเกมนี้ของเรา
เฮ้ยไอโดไอโด
วีรวัฒน์ต้องเล่นถูกจุดนะครับ
แท็กที่มันอยู่
เลขกองกอง
วีรวัฒน์ให้ธนกิจ
กอง กอง
แต่หลบวีรพลยังสกัดไว้ได้
เบอร์เจ็ดอาจจะผ่านแถวบ้านกูนะสัตว์เดี๋ยวกูเรียกกินข้าว
เมื่อกี้อ่านไอ้ไอ้แม็กเรียกอะไรวะ
ธนกิจให้วีรวัฒน์
เนี่ยอะไรยิงดี
วีรวัฒน์ยิง
ไอ้ ระวังคาง ไอ้เหี้ยนี่
แม็กแม็กไม่ต้องห่วงติดติด
แม็กยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสองนิ้ว มาแน่ไปเถอะไอ้สัตว์มึงโดนแน่นี่ไงหัว
สติตัวเป็นวีรวัฒน์
มันมันทำเหี้ยอะไรมันทำเหี้ยอะไรดึงเหรอ
หัวอวตาร
ไอ้ไอ้ที่ไอ้แม็กแม็กเขาพูดกับแม็กว่าอะไรนะ
วีรพล
เรารักมากเลยเหรอ
เดี๋ยวมึงรู้ไอ้สัตว์สู้กันดีแน็กเดี๋ยวมึงรู้
เออรักอะไรวะ
เชียร์กันดี
สกัดมา
อ้าวไอ้เหี้ยบอลอยู่นี่
วรวัฒน์วรวัฒน์
เชียร์กันดี
นี่ว่ะ
กับ
บอกแล้วเชียร์กันดี
ไอ้เหี้ยกูโดนบอลหลอกหลายรอบแล้วเนี่ย
สันติ
นะ
เรียงยาวมา
ไม่ต้องขนาดนั้น
ปฏิพัฒน์มงโอ้โห ครับ เกือบได้ครับ วรวัฒน์
เฮ้ยเฮ้ย
สันติพัฒน์ลูกนี้ลอยบอลเลยครับวรวัฒน์
จบยั่วเลย
อ่ะเนี่ย
โดนดึงนะครับ
ไอ้
จากไอ้
ตรงนี้ สองครั้งนะครับฟาวสองครั้งนะครับสำหรับ
เอาใหม่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
บอลหนึ่ง สันติพัฒน์ ยิงไกล ผมกิจซับตรงนี้
เฮ้ย
แม่
มึงมึง
ถ้าสูง
โดนแน่
นางอนันต์
มึงโดนด่า
ไปฟ้องอาจารย์ทิ้งลุงเลยเอาดิ
นั้นเรียกมาให้กับคุณพงกิจ
กูฟ้องหมดอ่ะ สายวิทย์เหมือนกันด้วยมึงโดนหนัก
กับพุทธิพัฒน์เอามาลง
เฮ้ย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 
พุทธิพัฒน์ลงยิงลูกขวา พุทธิ พุทธิพงศ์
โอ้ยเหี้ยนึกว่ามามานี่นะ
สันติพัฒน์
ได้เก็บ
เบนเบนเบน
โอ้โห
โอ้ย เฮ้ยไม่ต้อง
ไม่ต้องถึงมือกู
ดูนะครับ
มึงต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
มันต้องติดตามบอลตลอดเวลาเว้ย
ยะให้บอลมา
เรียบร้อย จัดมุมด้วย
แม่นำหน้ากองเชียร์นะครับตอนนี้
มึงตาม มึงวิ่งมา
เพชรเพชร
ดูแทบลุกเล่นนะครับ
ไอ้เราได้มุมนี่หว่าไอ้เราได้เพกาว
ถูกต้อง ยิงดิครับโอ้โห ตอนแม่เขาสวย
ทัศนะ
กัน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 
มาได้
ทัศนะ
ไอ้มึงวิ่งไป
ตอนของกองเชียร์ครับฉายานั้นนะครับ
วิ่ง ให้ได้กรอบ
นักเตะที่จะไม่จ่ายค่าเทอมนะครับผม
เอาแต่ไม่จ่ายค่าเทอม
นักเตะไม่จ่ายค่าเทอม
อ่าผมกินซับยามานะเซฟไม่ได้
ยิ้มแล้วพวกมัน
ดันลีลาเลยดัน
พวกมันยิ้มแล้วไอ้สัส
เล่นมาวีรวัฒน์
ยืมหมดแล้วชนะแล้ว
โดนบนเขาสูงนะครับสำหรับพงกิจศรีจันทร์
นัน นัน
ดูสกอร์
อยากให้นันลีลาว่ะ
ดูสกอร์หน่อยสกอร์
ถ่ายภาพโดย
สามศูนย์จากพ่อกูไอ้สัส
พี่พัดยิงแล้วว่า
พ่อมันเลย
วีระขออาสายิงเองครับ
โอ้ย
สังหารสังหารเพชรสังหาร
เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เข้าไม่
ส่งไอ้สัตว์
ยิงเลยโอ้โหยังติดกำแพง วรวัฒน์เล่นสั้นมาให้กับวีรวัฒน์ วีรวัฒน์ให้กับวรวัฒน์
อุ้ย โอ้
วีรวัฒน์ งานบาติด ภควัฒน์ พุทธิพัฒน์ ทัศนะติดพุทธิพัฒน์ พัฒน์ดึงลง พัฒน์ดีมาให้กับคมกิจ ปล่อยไม่ จ่ายเอา
เลินเลยอะ
ตอนนี้
เก่งเหลือเกินสัตว์ดิ
ชาตินี้กูไม่ได้สอนแล้ว
ทัศนะ
มึงสอนมันเหรอ
วรวัฒน์ พุทธิพัฒน์ พุทธิพัฒน์ดีมาให้กับสันติพัฒน์ติด โอ้โหลูกนี้วีรวัฒน์ยกดีนะครับวีรวัฒน์
บางทีอย่างเงี้ยเป่าไปที่ เออจังหวะหน้าไปก็ได้ไม่ไม่ไม่เป็นไร
วีรวัฒน์ได้เล่นฟรีคิกอีกครั้ง วีรวัฒน์ยิงลูกนี้แม่
ไอ้เหี้ยแม่งหายเลยว่ะในกล้องอ่ะ
ข้ามคานออกมา
ไอ้แม่งมาอีกลูกเลยสัตว์
บอลบอลไปนู่นแล้วมึงตามไปดิ
สัตว์อ่ะลูก
ไม่ได้
ตามไปดูวิ่ง
ใหม่
เรื่องเริ่มใหม่
สติ
ลูกใหม่แล้ว
พุทธิพัฒน์ ดึงหลบพุทธิพัฒน์ไปติดทัศนะ
จิ้ม
ชนะจริง โอ้โห
กาดกองเชียร์เต็มที่
ทัศนะ ลง
ไอ้เหี้ย
งานนั้น
มาช่วยทีมจริงครับทัศนะ
งาน งาน
ค่าเทอมนะครับผมก็ติดแล้วถ้าแจ้งค่าเทอมแล้วยอดยอดนี้ยังไม่จ่ายเทอมนี้นะครับสำหรับค่าเทอมสันติ
เอาได้
นะครับลูกนี้ใช้การดึงนะครับได้เป็นจุดโทษนะครับ
จุดโทษมาไว้สัตว์
จุดโทษจุดโทษ
อ้าว อ้าว
สองจังหวะสองจังหวะ
อะไรสองจังหวะอะไรวะ
น่าจะเป็นจุดโทษนะครับลูกนี้
งงว่ะ ฮะ อ๋อ
อ้าว
จานพวกมันฟาวพวกห้าหนึ่งฟาวกี่ครั้งเหรอจาน
เยอะ
ห้าหนึ่งฟาวกี่ครั้งอะ
เยอะ
เข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าครับ เข้าไม่เข้า
ไอ้แม็กไม่ว่าคือขาวอะ
เข้าไม่ ดีพัฒน์ยิง ไม่เข้าโอ้โหเสียกัน ปริพัฒน์ ครับวีรวัฒน์วีรวัฒน์โดนเปรียบวีรวัฒน์ยังได้อยู่ พัฒนะ สกัดออกมาบรวัฒน์ดูบอลลงบรวัฒน์ไปแล้วบรวัฒน์ไปแล้วติดสันติพัฒน์ สันติพัฒน์ ติดพัฒนะ
อาจารย์ปล่อย
ดีเงี้ยเต็มที่
นี่ลูกเกมยังเป็นห้าทับหนึ่งนะครับ
สาม
ที่ยังต้องตั้งรับอยู่
ชนะ
นี่ครูชายฟังผมนะอาจารย์ปล่อยก็ได้นะอาจารย์จังหวะได้เปรียบ
โดนทิ้งไปแล้วสามลูก
มึงมาคุยกับกล้องทำยี่อะไรล่ะ
ไม่ได้ฟัง
กูต้องมาตามถ่ายแม่งทุกนัดตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
วีรวัฒน์
ยิ้มแล้วชนะ
วีรวัฒน์ยิง โอ้โหแฉลบ
ไอ้นั้นลีลาอะไรแล้ว
เรียกมาวุฒิพัฒน์ยิง ไม่เข้าครับวุฒิพัฒน์ เอ้ลูกนี้
มาขอโทษใครวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันล้มเอง
ปฐมพร
ไปแล้ว
ขอโทษเพื่อนมันนะจ๊ะ
ปิดวุฒิพัฒน์
อ้าว อ้าว
มาแล้ว
มันช้าแล้ว
รู้แล้ว
ครับโอ้ยทำฟาว วีรวัฒน์นะครับลูกนี้กระแทกหนัก ทำฟาววุฒิพัฒน์
เอ้ยป่าวานเลยเว้ย
เสียเป็นฟรีคิกนะครับลูกนี้
แหม นี่มึงจะเอาไว้คนละคนเลยเหรอ
ของเก็บยิง ติดวีรวัฒน์ วีรวัฒน์ตีไม้กับวร้วัฒน์วรวัฒน์
โอ ยอุ้ยโอ้โห
ไม่ได้นะครับปล่อยสันติ
ถือว่าสวย อ้าวอ้าว
อ้าว โอ้
เกือบว่าวแล้วอ่ะ
สันติเกือบพลาด เรียกมาปฏิพัฒน์ตีบอลลง อานันท์ อานันท์เพียงมาให้กับพัฒนายิงลูกนี้ โอ้สันติร้อนแน่ วีรวัฒน์แตะลง
บอลมันร้อนมันก็ต้องเข้าใจหน่อย
วีรวัฒน์แตะลงติวีรพลวรวัฒน์
ไอ้ต้นตรงดิ
ตั้งเตะ ผมติด
เอาเลย
เต็มที่เลยโดนกับหน้าพวดเนี่ย
ผมอาจารย์เจี๊ยบมาครับท่านเสียไปแล้วสองร้อย
แพ้แล้ว
ให้กับบอลหญิงนะครับ
เอ้ยมันย้ายฝั่งปะวะ
เออ
บอลหญิงยิงไปแล้วต้น
ไม่มันย้ายเลย
สองลูกต่อศูนย์
เออไอ้ยักษ์ว่าแปลกๆว่ะ
พัฒนะดีมา
ว่าถ่ายถ่ายเหมือนเดิม
พุทธิพัฒน์
เดี๋ยวถามอาจารย์นะเด็ก
พุทธิพัฒน์เปลี่ยนจบพุทธิพัฒน์ตก
อะไรอะไรย้ายฝั่ง
จบ
มันไม่ได้ย้ายฝั่งนะเนี่ยก็ยังอยู่
โอ้โหซ้ายมากเลย
ฝั่งนู้น
พุทธิพัฒน์
ไม่ย้าย
เยี่ยมคือเปลี่ยน
มงกิจต้องเปลี่ยนทิ้ง
ไม่ได้ย้ายไม่ใช่เหรอ
ไม่ย้ายเอ้ยย้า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 ยเมื่อกี้ไอ้ปั่นอยู่เมื่อกี้พวกไอ้ปลาปั่นอยู่
ถ้าย้าย
ตอนนี้รอเปลี่ยนแล้ว
ควรฟังก่อนโกอยู่อันนี้ไม่ได้ดู
เออ
ปั่นยังไงวะ
อัศนะแต่
ปั่นจิ้ม
ปั่นเราเสียบปลั๊ก
บอล
จิ้ม
ใส่ครับ
ไม่ผ่าน
ปั่นใช่ปะ ก็
อัศนะมองหาเพื่อน อัศนะเล่นสั้นครับให้กับรัฐกิจ รัฐกิจดึงบอลติดมงกิจ
กูไม่ค่อยเห็นไอ้นัดเลยวะ
หมดเวลาแล้ว
รัฐกิจ ทันไหมครับไม่ทันแล้วครับรัฐกิจ
กูไม่ค่อยเห็นไอ้นัดเลยวะ
ปฏิเลื่อนมา บุญพัฒน์เอาบอลลงสวย
คนเดียวก็บ้า
บุญพัฒน์ติดวีรวัฒน์ตรง ยังได้อยู่ครับ
ไม่แทงไปสิบนาทีเหรอใกล้แล้ว
ชนะแล้วสิบนาที
อาจารย์จะหมดเวลาแล้วอาจารย์
จานเป่าเลย
อาจารย์เป่าเลยลูก
รีบ
บุญพัฒน์
เนี้ย เป่าเลยอาจารย์
ยิงลูก
เป่าเลยอาจารย์ เย้
หมดเวลาการแข่งขัน
วิ่งมาสัมภาษณ์ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยไปเข้าแถวก่อนเข้าแถว
ชนะห้าหนึ่งด้วยสกอร์รวม
สุดยอดแต้มเดียว
ประตูต่อสามครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยกำลังถ่ายอยู่จับมือหน่อย
นะครับต้องยอมรับว่าอันนี้เรา
จับมือครับ โอ้ย
ท็อปหนึ่ง เอนะครับทีมเอ สุดยอดจริงๆเราเล่นครองเกมได้หมดแล้ว ขอขอบคุณครับอ่านักเรียนนะครับที่
กองเชียร์กองเชียร์
ที่ดูฟุตซอลจบแล้วนะครับให้นักเรียนช่วยเก็บขยะนะครับบริเวณที่ท่านนั่งนะครับแล้วก็ทิ้งขยะนะครับให้เรียบร้อยนะครับช่วยรักษาความสะอาดของโรงเรียนสมหาเพื่อของเรานะครับ
เอาเลย
ช่วยดูแลขยะด้วยนะครับบริเวณที่ท่านนั่งนะครับ
เชียร์คนครับ
เปิดทำไปแล้ว
ต้องขอขอบคุณครับ
แต่กูหรอ
สำหรับครูรักษาและศึกษานะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยร้องเพลงหน่อยเว้ย
ไม่สบาย